บทที่ 1014 ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงที่ชัดเจนและไพเราะดังขึ้นที่ลานบ้าน องค์ชายสาม ฮั่นหลิงฟู่มองไปที่เสียงนั้นและเห็นว่าธิดาเทพปรากฏขึ้นที่ประตูบ้าน เธอก็สวมชุดสีขาวอีกครั้ง ผมสีดำของเธอสยายลงมาราวกับน้ำตก ทำให้ผิวของเธอดูเหมือนหยก เมื่อมองไปที่ธิดาเทพ ดวงตาของฮั่นหลิงฟู่ก็มืดลง เขารู้ว่าธิดาเทพไม่ควรถูกตำหนิในขณะที่เธอก็ถูกใส่ร้ายเช่นกัน แต่เมื่อเขาคิดว่าเพราะเธอ เขาไม่เพียงแต่ถูกพ่อของเขาไม่ชอบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเซียวเอ๋อด้วย ในเวลานี้ธิดาเทพสงบลงจากความวุ่นวายที่อยู่ตรงหน้า เธอนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เธอจะหมดสติ เธอจำได้แค่ว่ามีสาวใช้แปลกหน้ามาบอกว่า เธอมาที่นี่เพื่อส่งข้อความจากไปมู่เซียว หลังจากที่เธอรับจดหมายเธอก็ไม่รู้สึกตัวอีกต่อไป จนกระทั่งเธอตื่นขึ้นมา เธอไม่ได้โง่ มีอะไรอีกที่เธอไม่เข้าใจตอนนี้ แผนของพวกเขาต้องถูกค้นพบโดยเสี่ยวยี่ และพวกเขาก็ถูกซ้อนแผน ในเมื่อสิ่งต่างๆมาถึงขนาดนี้แล้ว และย้อนเวลากลับไปไม่ได้ เธอต้องวางแผนด้วยตัวเอง หากเธอต้องแต่งงานกับชายตรงหน้า เธอจะต้องได้รับความรักและความสงสารจากเขา ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เธอจะสามารถรอดจากภัยพิบัติ และซื้อเวลาให้ไปเย่เพื่อพักฟื้น เธอต่างจากไปมู่เซียว เธอไม่มีคุณสมบัติที่จะเอาแต่ใจ ต้องบอกว่ามีความรู้สึกคับข้องใจอยู่ในใจของธิดาเทพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฮั่นหลิงฟู่ที่ไร้ความสามารถและขี้ขลาดเช่นนี้ จะเปรียบเทียบกับกวนอูไปที่สง่างามได้อย่างไร ธิดาเทพระงับความรังเกียจในใจของเธอ และเดินช้าๆไปหาฮั่นหลิงฟู่ โดยจงใจแสร้งทำเป็นไม่มองเมื่อเห็นสีแปลกๆในดวงตาของเขา เธอจึงพูดทั้งน้ำตา ฝ่าบาทไม่ต้องกังวลมากเกินไป เราแค่ทนทุกข์ทรมานกับการซ้อนแผนของเซียวยี่ เธอลดสายตาลงเล็กน้อยและกัดริมฝีปากดูอ่อนแอและน่าสงสาร หัวใจของฮั่นหลิงฟู่อ่อนลง ธิดาเทพรีบเงยหน้าขึ้นอย่างกล้าหาญและสบตากับฮั่นหลิงฟู่ ฝ่าบาทคุณหนูไปดูเหมือนจะเข้าใจเราผิด คุณอยากให้ไปยี่อธิบายให้คุณหนูไปฟังไหม ไปยี่เชื่อว่าคุณหนูไปมีเหตุผลและจะเข้าใจฝ่าบาทอย่างแน่นอน คืนนี้ไม่ใช่สิ่งที่ไปยี่และฝ่าบาทต้องการ ฮั่นหลิงฟู่มองไปที่ธิดาเทพอย่างลึกซึ้งและพูดว่า ธิดาเทพไม่จำเป็น เขาเข้าใจอารมณ์ของเซียวเอ๋อ ถ้าธิดาเทพเข้าไปอธิบาย เกรงว่าเซียวเอ๋อจะไม่ให้อภัยเขาจริงๆ จะดีแค่ไหนถ้าเซียวเอ๋อสามารถเข้าใจเขาเหมือนธิดาเทพได้ ความคิดนี้แวบขึ้นมาในใจของฮั่นหลิงฟู่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดในใจ เซียวเอ๋อเซียวเอ๋อ บางทีเธออาจเป็นหายนะในชีวิตของเขา ฮั่นหลิงฟู่หันกลับมาและพูดว่า ธิดาเทพโปรดกลับไปพักผ่อนโดยเร็ว หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็จากไปโดยไม่หันกลับมามอง หลังจากออกจากหลิวฟางใจแล้ว ฮั่นหลิงฟู่ก็อดไม่ได้ที่จะเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดก็ไปที่หลันจูจ้ายในคราวเดียว แต่เมื่อใกล้ถึงแล้วเขาก็เดินช้าลงโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกกังวลและไม่สบายใจเล็กน้อย นี่คงเป็นความรู้สึกของคุณเมื่ออยู่ใกล้บ้าน ที่ลานบ้านสาวใช้สองคนของไปมู่เซียว คือปี้เหิงและปี้ลั่วกำลังเดินไปมาหน้าบ้านอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อพวกเขาเห็นฮั่นหลิงฟู่มาถึง พวกเขาก็รีบก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับ ฝ่าบาท ในขณะนี้องค์ชายสามที่เดินมาอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถรักษาความสง่างามตามปกติของเขาได้อีกต่อไป ผมสีดำของเขายุ่งเล็กน้อยใบหน้าของเขาเป็นสีแดงเข้ม ลมหายใจของเขาไม่เป็นระเบียบและเขาไม่สามารถซ่อนความลำบากใจได้ ไม่ต้องมากมารยาท เสียงของฮั่นหลิงฟู่แข็งทื่อเล็กน้อยและถามว่า คุณหนูของคุณอยู่ที่ไหน ปี้ลั่วตอบด้วยความเคารพ ฝ่าบาทคุณหนูอยู่ในบ้านแล้ว ฮั่นหลิงฟู่ดันประตูให้เปิดออก ห้องนั้นมืดสนิท ฮั่นหลิงฟู่เดินไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล เปิดม่านและเข้าไปในห้องด้านใน เขาเห็นผู้หญิงร่างเพรียวเอนกายพิงหน้าต่างมองออกไปข้างนอก ทำให้เธอมีรัศมีแห่งความโศกเศร้า ซึ่งดูน่าสงสารมาก ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกเสียใจ และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พึมพำว่า เซียวเอ๋อ ไปมู่เซียวที่อยู่ริมหน้าต่างก็รู้ว่ามีคนเข้ามา แต่เธอสามารถบอกได้ว่าเป็นใคร เพียงแค่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเขา จะเป็นใครได้อีกนอกจากเขา เธอไม่อยากเจอเขาไม่ต้องพูดกับเขาเลย แค่คิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้น ก็ทำให้เธอเสียใจราวกับว่าเธอตายไปแล้วอีกครั้ง เซียวเอ๋อ ฮั่นหลิงฟู่หายใจเข้าลึกๆแล้วก้าวไปหาไปมู่เซียว เขายื่นมือออกไปแตะเธอ แต่เขากลัวการปฏิเสธของเธอ ฟังคำอธิบายก่อน ฉันถูกเซียวยี่ทำให้หมดสติ และเป็นเซียวยี่ที่จงใจใส่ร้ายฉัน ขณะที่เขาพูดร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อยด้วยความโกรธ เขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเซียวยี่จะกล้าหาญขนาดนี้ และกล้าโจมตีเขาอย่างเปิดเผย เซียวยี่ ไปมู่เซียวมองเขาด้วยความไม่เชื่อ สิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงหรือ เขาไม่มีความสัมพันธ์กับธิดาเทพ แต่ถูกเซียวยี่วางแผนเหรอ เซียวเอ๋อคุณเชื่อฉันไหม ฮั่นหลิงฟู่พูดอย่างจริงใจ เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้อง เขากับธิดาเทพ การพูดคำว่าเราจากปากของเขา และการรวมเขากับธิดาเทพเข้าด้วยกันทำให้ใจของไปมู่เซียวเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น มันเป็นเรื่องจริงเซียวเอ๋อ ฉันเกรงว่าเซียวยี่และหนานกงเย่จะค้นพบแผนของเรา ดังนั้นเซียวยี่ ฮั่นหลิงฟู่อดไม่ได้ที่จะอธิบาย เธอเชื่อฉันเธอต้องเชื่อฉัน เธอเชื่อว่าเขาถูกใส่ร้าย แต่มันจะสร้างความแตกต่างหรือ ไม่ว่าเขาถูกใส่ร้ายหรือไม่ ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เขาและธิดาเทพมีความสัมพันธ์กันแล้ว ความรักที่สมบูรณ์แบบแต่เดิมของเธอมีข้อบกพร่อง เธอกัดริมฝีปากแรงจนแทบจะเลือดออก เซียวเอ๋อ ฮั่นหลิงฟู่เข้าใกล้ไปมู่เซียวอีกครึ่งก้าว ยื่นมือออกไปแตะเธอ แต่เห็นเธอถอยกลับและโพล่งออกมา อย่าแตะต้องฉัน ฮั่นหลิงฟู่ยืนนิ่งราวกับกลัวเธอ เขาอธิบายอย่างชัดเจนแล้ว และเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ความผิดของเขา ทำไมเซียวเอ๋อถึงยังไม่เข้าใจ ในบรรดาตระกูลขุนนางในเมืองหลวง มีชายคนไหนที่ไม่มีนางสนมอยู่ข้างๆ เขาสัญญากับเธอว่าเขาจะไม่มีวันมีผู้หญิงคนอื่นอีก และเขารักษาสัญญาเสมอ และเขาแต่งงานกับชุยหยานหยานโดยไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำ คราวนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก แต่ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจเขา วันนี้เขาถูกพ่อของเขาต่อต้านและปฏิเสธ สิ่งที่เขาต้องการคือการปลอบใจของเธอ ไม่ใช่อารมณ์ฉุนเฉียวไม่รู้จบ ฮั่นหลิงฟู่ยืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานโดยไม่ขยับตัว หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอนหายใจและพูดว่า เซียวเอ๋อฉันจะไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นก่อนแล้วฉันจะกลับมาในอีกไม่กี่วัน เสียงเขาดูเหนื่อยเล็กน้อย เขามองดูไปมู่เซียวอย่างลึกซึ้งแล้วหันหลังกลับ เขาไปแล้ว ไปมู่เซียวไม่อยากจะเชื่อเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงประตูปิดตามหลังเธอดังขึ้น เธอก็ตระหนักว่าเขาจากไปจริงๆ ในห้องชั้นในก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าเขาทำผิดแต่เขาโกรธเธอก่อน ขนตาของไปมู่เซียวกระพริบเล็กน้อย และในที่สุดน้ำตาของเธอก็ร่วงหล่นลงมา ฮั่นหลิงฟู่ ฮั่นหลิงฟู่ ไปมู่เซียวที่นั่งริมหน้าต่างร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เธอรักผู้ชายคนนี้มาก ทำไมสวรรค์ถึงอยากแกล้งเธอแบบนี้ ไม่ใช่สวรรค์ คือเซียวยี่คือหนานกงเย่พวกเขาต่างหากที่ทำร้ายเธอ ประการแรกพวกเขาวางแผนร่วมกับกวนอูไป พวกเขาตั้งใจทำร้ายเธอในที่สาธารณะทำให้เธอเสียหน้า และตอนนี้พวกเขาวางแผนต่อฮั่นหลิงฟู่ เพื่อพยายามทำลายความรักของเธอ อันดับแรกคือทำลายศักดิ์ศรีของเธอต่อมาก็คือความรัก ม่านตาของไปมู่เซียวหดตัวลงอย่างกระทันหัน กลุ่มเปลวไฟลุกไหม้ในดวงตาของเธอ และความขุ่นเคืองในใจของเธอก็ยิ่งควบคุมไม่ได้มากขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเซียวยี่ กล่าวอีกในหนึ่งหนานกงเย่ หนานกงเย่หนานกงเย่กำลังทำร้ายเธออยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ ไปมู่เซียวลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับมามอง นอกบ้านปีเหิงและปีลั่วเดินไปมาอย่างกังวลใจ เมื่อเห็นองค์ชายสามจากไปอย่างเศร้าใจ พวกเขาก็รู้ว่าคุณหนูคงไม่ให้อภัยองค์ชายสาม ฮองเฮาทรงออกพระราชโองการแต่งตั้งคุณหนูเป็นพระชายารองขององค์ชายสาม หากคุณหนูกับองค์ชายสามไม่เข้าใจกันคงลำบากน่าดู คุณหนู เมื่อปีเหิงเห็นไปมู่เซียวออกมา เธอก็รีบทักทายเธอด้วยสายตาที่ยินดี คุณหนูเต็มใจที่จะออกมาเธอคงเข้าใจแล้ว แต่เธอได้ยินไปมู่เซียวพูดว่า ฉันต้องการไปเที่ยวที่จิงอยู่ใจ ขณะที่เธอพูด เธอก็เดินออกจากลานบ้านแล้ว จิงอยู่ใจปี้เหิงและปี้ลั่วมองหน้ากัน คุณหนูกำลังจะไปพบพระชายาซื่อจือเจิ้นหนานเหรอ ทำไมกัน แม้ว่าพวกเขาจะงุนงงแต่สาวใช้ทั้งสองก็รีบตามไป ไปมู่เซียวรีบมาถึงจิงอยู่ใจ เธอสะบัดสาวใช้สองคนที่ขวางทางและกำลังจะรีบเข้าไป หลี่หลีที่ยิ้มแย้มแต่ก็หยุดเธอไว้ และสั่งให้สาวใช้ชั้นสองออกไปรายงาน เมื่อพวกเขาได้รับรายงานหนานกงเย่และเซียวยี่อยู่ในห้องเพื่อชิมชาหอมหมื่นลี้ที่ชงโดยหนานกงเย่ แม้ว่าหอมหมื่นลี้ที่มีกลิ่นหอมจะผ่านการอบแห้งในระดับที่ดีที่สุด แต่หนานกงเย่ยังไม่พอใจกับกลิ่นหอมนี้ เธอจึงหยิบมาบางส่วนเพื่อลองชง เซียวยี่เต็มไปด้วยคำพูดที่ชมเชย โดยบอกว่าชาหอมหมื่นลี้ถ้วยเล็กนี้เป็นเหมือนน้ำหวาน ซึ่งทำให้หนานกงเย่รู้สึกเขินอายเล็กน้อย เมื่อเขาได้ยินรายงานของสาวใช้ ความโกรธในใจของเซียวยี่ก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง เมื่อหนานกงเย่เห็นสิ่งนี้เธอก็รีบจับมือเขาแล้วปลอบโยนเขาแล้วพูดว่า ฉันจะไปพบเธอเอง ไปมู่เซียวคิดว่าเธอไม่กล้าเจอเธอ นี่คือจริงอยู่ใจฉันจะถูกทำผิดได้อย่างไร และมีหลายสิ่งที่ฉันอยากจะพูดกับเธอต่อหน้า คราวที่แล้วเธอไม่สามารถพาองครักษ์ลับไปด้วยได้ เพราะเธอกำลังจะไปศาลาฝูโชว แต่ตอนนี้ในจริงอยู่ใจทุกคนตั้งแต่บนลงล่างคือคนของพวกเขา ทำไมเราจะต้องกลัวไปมู่เซียว เซียวยี่มองดูเธออย่างโหยหาแล้วพูดว่า ฉันจะไปกับคุณด้วย เขาดูเหมือนเขาจะไม่ปล่อยมือจนกว่าเธอจะตอบตกลง หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ แต่หัวใจของเธอก็รู้สึกอบอุ่นและเธอก็พยักหน้าเห็นด้วย เซียวยี่ห่อหนานกงเย่ด้วยเสื้อคลุมสีน้ำเงินบางๆแล้วทั้งสองก็จับมือกันไปที่ลานบ้าน ไปมู่เซียวอยู่ในสนามยืนอยู่ใต้ต้นหอมหมื่นลี้สีทองสายลมเย็นพัดเสื้อผ้าของเธอปลิวว่อนและเธอก็ดูบอบบางมาก เซียวยี่ปล่อยมือและมองดูหนานกงเย่เดินผ่านไป ไปมู่เซียวดูเหมือนจะสังเกตเห็นใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ เมื่อเธอมองย้อนกลับไป สายตาอันเฉียบคมของเขาก็มองไปทางหนานกงเย่ ลูกพี่ลูกน้องเย่ ไปมู่เซียวมองดูเธออย่างดุเดือด หากสายตาสามารถฆ่าคนได้ หนานกงเย่เชื่อว่าเธอคงถูกแทงด้วยลูกธนูนับพันดอก ไปมู่เซียวสูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเธอฉายแววเจ็บปวดและกัดฟันถาม หนานกงเย่เราก็เป็นญาติกัน แม้ว่าเราจะช่วยเหลือกันไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็สามารถรักษาไมตรีกันไว้ได้ ทำไมคุณถึงอยากทำร้ายฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอถามไม่เพียงแต่เรื่องครั้งนี้เท่านั้น แต่ยังถามถึงความจริงที่ว่าหนานกงเย่ได้ทำลายชื่อเสียงของเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยการป้องกันไม่ให้เธอถูกรับเลี้ยงที่คฤหาสน์หนานกง และขัดขวางไม่ให้เธอเป็นพระชายาขององค์ชายสาม ทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกดูหมิ่นจากทุกคนในคืนเทศกาลไหว้พระจันทร์ เมื่อนึกถึงฉากในหลิวฟางใจ หัวใจของไปมู่เซียวรู้สึกเหมือนมีเข็มแทงเธอครั้งแล้วครั้งเล่า หนานกงเย่คิดกับตัวเองอย่างสนุกสนานและเข้าใจในทันใด ลูกพี่ลูกน้องของเธอกลับคิดอย่างนั้น เธอไม่เคยรู้ความผิดและวิจารณ์ตัวเอง เธอรู้แค่ว่าจะตำหนิคนอื่นเพราะความโกรธของเธอ ดังนั้นไม่ว่าคฤหัสถ์หนานกงจะช่วยไปมู่เซียวในชีวิตก่อนของเธอมากเพียงใดก็ตาม สิ่งเดียวที่เธอเห็น ก็คือพวกเขาไม่ดีสำหรับเธอ เธอหวังมากกว่านี้ เธอหวังว่าทุกคนจะยอมให้เธอและให้เธอเป็นศูนย์กลาง หนานกงเย่ยิ้มอีกครั้งและพูดอย่างใจเย็น ฉันควรจะเป็นคนถามคุณนะลูกพี่ลูกน้อง คุณกินดีมีหัวใจเสือแบบไหนกล้าดียังไง ถึงมาร่วมมือกับไปเย่เพื่อวางแผนต่อต้านจักรพรรดิ ม่านตาของไปมู่เซียวหดตัวลงด้วยความไม่เชื่อ ใบหน้าของเธอซีดราวกับกระดาษ แม้ว่าเธอจะไม่พูดแต่สีหน้าของเธอดูเหมือนจะพูดว่า คุณรู้ได้อย่างไร แม้ว่าเธอจะรู้ว่ามันจะอาจล้มเหลว แต่ตั้งแต่ต้นจนจบเธอก็ไม่ทิ้งร่องรอยของตัวเองไว้ หนานกงเย่รู้ได้อย่างไรว่าเธอมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วย ไปมู่เซียวพยายามสงบสติอารมณ์ แต่หนานกงเย่รู้เรื่องนี้ทั้งหมดและพูดอย่างเย็นชา ลูกพี่ลูกน้องเซียวฉันขอพูดอะไรกับคุณสักสองสามคำ อย่าคิดว่าคุณเป็นคนฉลาดเพียงคนเดียว แล้วคนอื่นๆโง่กันหมด ทั้งสองมองหน้ากัน และไปมู่เซียวก็รู้สึกราวกับว่าเธออยู่ในห้องใต้ดินน้ำแข็ง หนานกงเย่รู้แล้วจริงๆ พระพุทธเจ้าให้ตอบแทนความชั่วด้วยความเมตตา แต่ฉันคงไม่ได้เป็นชาวพุทธที่ดี หนานกงเย่เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้วพูดอย่างเย็นชา ลูกพี่ลูกน้องเสี่ยว ในเมื่อคุณคิดใส่ร้ายฉันคุณก็ควรจะรับผลที่ตามมา เมื่อพูดเช่นนั้นหนานกงเย่ก็มองดูเธออีกครั้ง เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูสงสารและเห็นใจ ลูกพี่ลูกน้องเสี่ยว องค์ชายสามเป็นเจ้าชายที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุด ท้ายที่สุดคุณจะไม่ใช่คนเดียวที่เขามี ถ้าคุณอยู่ด้วยกันกับเขา ก็แปลว่าคุณพร้อมจะอยู่ร่วมกับผู้หญิงคนอื่นด้วย เมื่อคุณเข้าไปในวังของเขา คุณก็ถูกกำหนดให้ติดอยู่ในหลังบ้านเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ รอความเมตตาของเขาทุกวันและต่อสู้เพื่อความโปรดปราน วันนี้เป็นธิดาเทพและพรุ่งนี้ก็จะมีคนอื่นๆ คุณก็เป็นเพียงหนึ่งในผู้หญิงนับไม่ถ้วนของเขา คำพูดไม่กี่คำของเธอกระทบใจทันทีในจุดที่ไปมู่เซียวกลัวที่สุด สายตาของฮั่นหลิงฟู่และธิดาเทพประสานกันดูเหมือนจะปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ และหัวใจของเธอก็เต้นแรงครั้งแล้วครั้งเล่า ใช่อันดับแรกคือชุยหยานหยานจากนั้นก็ธิดาเทพ และในอนาคตจะมีผู้หญิงหลายพันคนที่อยากได้ผู้ชายของเธอ ร่างกายของเขาทรยศต่อเธอ หัวใจของเขาอยู่ที่ไหน เมื่อเธอเริ่มชราลง เขาจะยังรักแต่เธอเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือไม่ ลูกพี่ลูกน้องเซียวคุณนำทั้งหมดนี้มาด้วยตัวของคุณเอง ฉันเป็นภรรยาของขุนนางศักดินาและเป็นเจ้าหญิงแห่งราชสำนัก แต่คุณถ้าพูดให้ดีๆก็คือเป็นพระชายารองของเจ้าชาย แต่ถ้าพูดให้ร้ายก็คือคุณเป็นเพียงนางสนม เป็นนางสนมที่ยังไม่ได้แต่งงาน สำหรับฉันคงเป็นเรื่องง่ายที่จะทำลายคุณ แต่น่าเสียดายที่คุณไม่คู่ควรกับฉันอีกต่อไป ไปมู่เซียวแต่หน้าอกของเธอมีความรู้สึกคาวหวานในลำคอ เธอรู้สึกมาโดยตลอดว่านอกเหนือจากภูมิหลังของครอบครัวแล้ว เธอก็ยังไม่ดีเท่าหนานกงเย่ในแง่ของรูปลักษณ์ความสามารถและความฉลาด เธอจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับหนานกงเย่ได้อย่างไร แต่ตอนนี้คำพูดของหนานกงเย่โดนใจเธอ หนานกงเย่เป็นเจ้าหญิงที่เหนือกว่าแต่เธอเป็นเพียงนางสนม ความแตกต่างระหว่างพวกเธอเป็นเพียงเมฆและโคลน ลูกพี่ลูกน้องเสี่ยวคุณควรระวังตัวเอง หนานกงเย่สะบัดแขนเสื้อโดยไม่มีอารมณ์ใดๆถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันจะกลับไปที่บ้านก่อน หนานกงเย่หันหลังกลับ หนานกงเย่รู้อยู่ในใจว่าสำหรับไปมู่เซียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความภาคภูมิใจความนับถือตนเองและความรัก ตลอดชีวิตระหว่างคนสองคน เมื่อเธอสูญเสียสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เธอจึงรู้สึกเศร้าอย่างแท้จริง ไปมู่เซียวยืนอยู่ที่นั่นไม่สามารถขยับตัวได้เป็นเวลานาน ไปมู่เซียวมองดูอย่างช่วยไม่ได้ ในขณะที่เซียวยี่เดินไปหาหนานกงเย่จับมือเธอเบาๆและทั้งสองก็ค่อยๆจากไปในขณะที่พูดคุยและหัวเราะ ฉากนี้ทำร้ายจิตใจเธออีกครั้ง ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่าเธอและฮั่นหลิงฟู่สามารถมีชีวิตเช่นนี้ได้ โดยต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่สิ่งที่ยังเล่นซ้ำอยู่ในใจของเธอก็คือเขาและธิดาเทพรักกัน นี่ไม่ใช่ความรักที่เธอต้องการไม่ หน้าอกของเธอปั่นป่วนด้วยความเจ็บปวด คอของเธอรู้สึกคาวหวาน และเธอก็รีบเอาผ้าเช็ดหน้าปิดริมฝีปากของเธอ ร่องรอยของเลือดปรากฏบนผ้าเช็ดหน้าสีขาวสะอาด ไปมู่เซียวเอนกายพิงต้นหอมหมื่นลี้หอมหวานที่อยู่ด้านหลังเธอ และความสิ้นหวังที่ไม่อาจบรรยายได้พุ่งเข้ามาในหัวใจของเธอ เธอควรทำอย่างไรต่อไปดี เธอนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะแบ่งปันฮั่นหลิงฟู่กับผู้หญิงคนอื่นในอนาคต แต่เธอจะทำอะไรได้อีก ไม่ว่าเธอจะไม่เต็มใจแค่ไหน ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเลิกกับฮั่นหลิงฟู่ ไม่เพียงแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะจากเขาไป แต่เธอยังต้องให้อภัยเขาด้วย เธอได้เห็นผ่านความอบอุ่นและความหนาวเย็นของมนุษย์แล้ว และเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องให้อภัย ดวงตาของไปมู่เซียวมืดมนและคาดเดาไม่ได้เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอจะจมลงในเหว หนานกงเย่และเซียวยี่กลับมาที่บ้าน ชาหอมหมื่นลี้ร้อนๆกลายเป็นเย็นเล็กน้อย เซียวยี่ลังเลที่จะให้เธอทำให้ใหม่อีกและถือมันไว้ในมือ ดูเหมือนจะเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุด หนานกงเย่นั่งข้างเขาและทั้งสองก็กอดกัน หลังจากนั้นไม่นานไปหุ้ยก็มาเคาะประตู และบอกว่าจักรพรรดิขอให้ขันทีหลิวเรียกเซียวยี่ไปพบ ฉันจะรีบกลับมาทันทีที่ทำได้ เซียวยี่ปล่อยมือเธออย่างไม่เต็มใจและเตือนซ้ำและซ้ำอีกว่า รอฉันกลับมา แต่ถ้าช้าเกินไปก็กินข้าวเย็นก่อนได้เลย หนานกงเย่เงยหน้าขึ้นมองตอบด้วยรอยยิ้มว่า ตกลง เซียวยี่มาที่ศาลาฝูโชก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว และเมื่อเขาเดินเข้าไปในศาลาตรงนวล เขาก็เห็นกวนอูไปนั่งอยู่ข้างๆและพยักหน้ามาทางเขา เซียวยี่ไม่กังวลถ้ากวนอูไปคิดจะลงมือทำไม่มีอะไรที่ทำไม่สำเร็จ เซียวยี่ทำความเคารพจักรพรรดิและพูดด้วยรอยยิ้ม เสด็จลุงเรียกหลานชายมาที่นี่ไม่ทราบมีอะไรหรือ ใบหน้าของจักรพรรดิดูไม่ดีนัก การเจรจาสันติภาพกับไปเย่เป็นอย่างไรบ้าง คนหนานมาเหล่านั้นไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี เสด็จลุงใจดีสำหรับพวกเขาแต่พวกเขายังไม่พอใจ เซียวยี่พูดอย่างโกรธ หลานชายมีความเห็นว่าเสด็จลุงไม่ควรทนพวกเขา ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกัน จักรพรรดิพูดอย่างเคร่งขรึม ฉันเห็นว่าพวกเขามาจากที่ไกลจึงต้อนรับพวกเขาอย่างกรุณา แต่พวกเขาเลี้ยงหมาป่าตาขาวจำนวนหนึ่งขึ้นมา เสด็จลุงทำไมเราไม่สู้ล่ะ หลานชายเต็มใจที่จะนำกองทัพไปเย่เพื่อคุณ เซียวยี่ดูกระตือรือร้นที่จะลองซึ่งทำให้จักรพรรดิหัวเราะ เขาถอนหายใจแล้วพูดว่า มันไม่ควรที่จะก่อสงครามระหว่างทั้งสองประเทศ เมื่อต้าอยู่ก่อตั้งขึ้นเรายังคงต้องปลูกฝังความเจริญรุ่งเรือง เซียวยี่พูดอย่างไม่มั่นใจ เราจะปล่อยให้คนหนานมันเหล่านั้นแสดงพลังของพวกเขาในประเทศของเราหรือไม่ณจุดนี้องค์จักรพรรดิอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธเคือง ไปเย่มีความทะเยอทะยานจริงๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่องค์จักรพรรดิเสด็จไปยังหลิวฟางใจ เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วเจ้าชายอันก็มาพบเขาอย่างมีความสุขเมื่อทราบว่าจักรพรรดิมีนกที่ดีตัวหนึ่ง พอเขาทราบว่านกนั้นมาจากไปเย่ เขาก็แสดงความยินดีกับจักรพรรดิที่ไม่นานก็จะมีลูกสะใภ้คนใหม่ จักรพรรดิสับสนอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งเจ้าชายอันบอกเขาว่า ก่อนที่เขาจะมาที่นี่ เขาเห็นฮั่นหลิงฟู่และธิดาเทพไปเย่กำลังไปที่หลิวฟางใจด้วยกัน ถ้าคนอื่นพูดเรื่องนี้ก็จะเกรงว่าองค์จักรพรรดิจะสงสัย แต่เจ้าชายอันไม่เคยเข้าร่วมในกิจการของราชสำนัก และเขามีนิสัยสบายๆและอิสระ ไม่จำเป็นต้องจงใจใส่ร้ายลูกชายของเขา ในทางกลับกันองค์ชายสามมีความทะเยอทะยานมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขามักจะมองหาโอกาสต่างๆมากมายที่จะกระโดดขึ้นมา โดยคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาเข้ากันได้ดีมากกับทูตของไปเย่ผ่านภารกิจของหลี่ฟานหยวน และฉันไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพยายามก่อความเสียหายอะไรอย่างลับๆหลังจากที่เจ้าชายอันจากไปแล้ว องค์จักรพรรดิก็ทรงรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่สามารถบุกเข้าไปในหลิวฟางใจได้ หากไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเขาก็คงจะอับอายเกินไป หลังจากคิดดูแล้ว เขาก็เชิญฮองเฮาในนามของการไปเดินเล่นรอบๆแล้วเดินไปที่หลิวฟางใจ จนถึงตอนนี้เขาไม่รู้ว่าควรดีใจหรือผิดหวังดี สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่องค์ชายสามสมคบคิดกับชาวไปเย่ แต่พวกเขากลับพัวพันกันอยู่บนเตียง คนหนานมาเหล่านี้คงต้องการใช้ผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อเกลี้ยกล่อมองค์ชาย เพื่อให้การเจรจาสันติภาพเป็นไปด้วยดี เมื่อเห็นว่าเขาเพิกเฉยต่อเรื่องการแต่งงาน ไปเย่จึงต้องการทำให้เขายอมแพ้ ช่างเป็นความคิดที่สวยงามจริงๆ แต่องค์ชายสามก็ติดกันดักทันที องค์จักรพรรดิเริ่มรำคาญมากขึ้นเรื่อยๆและพูดด้วยสีหน้าตรงไปตรงมา อายี่ฉันไม่ต้องการสงครามอีกต่อไป ดังนั้นเราจึงยังคงมุ่งเน้นไปที่การเจรจาสันติภาพกับไปเย่ แต่ฉันโกรธจริงๆกับพวกหนานมันที่ดื้อด้านเหล่านั้น ดังนั้นฉันต้องทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมาน เสด็จลุงปล่อยให้หลานชายทำทุกอย่างที่ท่านต้องการ เซียวยี่พูด หลานชายจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ จักรพรรดิยิ้มแล้วส่ายหัวมองไปที่กวนอูไป จักรพรรดิตรัสด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อูไปประจำการอยู่ในซินเจียงตะวันตกมาหลายปีแล้ว และรบกับซีหลงมาโดยตลอด อูไปคิดอย่างไรกับการเจรจาสันติภาพนี้ กวนอูไปยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ไม่ว่าจะเป็นซีหลงหรือไปเย่ก็เช่นเดียวกัน พวกเขาจะไม่มีวันละทิ้งความทะเยอทะยานที่จะบุกโจมตีต้าหยู ดังนั้นอย่างที่กระหม่อมรู้ หากฝ่าบาทต้องการทำให้พวกเขาสงบลง ก็ควรโจมตีตรงที่พวกเขาเจ็บปวดดีกว่า จักรพรรดิคิดและพึมพำกับตัวเอง ตีตรงที่ให้เขาเจ็บปวดเหรอ กวนอูไปพูดด้วยรอยยิ้ม กษัตริย์แห่งไปเย่มีโอรส7 คน จะดีกว่าถ้าจักรพรรดิจะสนับสนุน1 คน จักรพรรดินิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งและทันใดนั้นก็พูดว่า อูไปพูดถูกฉันนึกไม่ถึง ถ้ากษัตริย์แห่งไปเย่คนต่อไปเป็นหุ่นเชิดที่ได้รับการสนับสนุนจากต้าหยู เราก็ไม่ต้องระแวงไปเย่ พวกเขาจะกลายเป็นข้าราชบริพารของต้าหยู และต้องมาแสดงความเคารพทุกปี เป็นเรื่องปกติที่ฝ่าบาทจะไม่ทันคิดถึงรายละเอียดเหล่านี้ ในเมื่อฝ่าบาทมีราชกิจที่ต้องทำมากมาย กวนอูไปพูดอย่างสบายๆ ไม่อย่างนั้นจะทำให้เหล่าขุนนางต้องรอ ฉันรู้สึกประทับใจกับสติปัญญาของอูไปเสมอ จักรพรรดิยกย่องเขาและพูดว่า อูไปคิดว่าต้าอยู่ควรสนับสนุนเจ้าชายองค์ไหน องค์ชายเจ็ดที่อายุน้อยที่สุด เขาอายุเพียง3 ขวบ ไปเย่และต้าอยู่อยู่ห่างไกลจากกัน ดังนั้นอาจเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมเขา องค์ชายรองและองค์ชายหกเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันกับกุ้ยหลาง พวกเขาจึงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนองค์ชาย3องค์ชาย4และองค์ชาย5เท่าที่กระหม่อมรู้ องค์ชาย4มีความทะเยอทะยานแต่ประมาทและโง่เขลามาก เขาน่าจะเป็นคนที่ง่ายที่สุดที่เราจะควบคุมเขา จักรพรรดิครุ่นคิดเขาพยักหน้าและตอบว่า ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามคำแนะนำของอูไป ส่วนการเจรจาสันติภาพกับไปเย่ ฉันรู้ว่าอูไปสุขภาพไม่ดีแต่เรื่องนี้สำคัญมาก อูไปจะช่วยเหลือฉันได้ไหม กวนอูไปลุกขึ้นยืนโค้งคำนับและพูดว่า กระหม่อมย่อมปฏิบัติตาม แต่การเจรจาสันติภาพอยู่ในความดูแลของซื่อจือเจิ้นหนาน กระหม่อมคิดว่าควรให้ซื่อจือเป็นตัวหลัก และให้อูไปเป็นผู้ช่วยของซื่อจือ จักรพรรดิพยักหน้าเล็กน้อยมองที่เซียวยี่แล้วพูดว่า อายี่คุณคิดอย่างไร หลานเชื่อฟังคำสั่งเสด็จลุง เซียวยี่เห็นด้วยอย่างเต็มใจหยุดชั่วคราวแล้วพูดว่า หลานชายถูกชาวหนานมานสร้างความรำคาญมานานแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากอันอี้โห หลานชายก็จะสามารถช่วยประหยัดเวลาแก้ไขปัญหาได้ จักรพรรดิยิ้มแล้วส่ายหัวแล้วพูดว่า อายี่อย่าคิดที่จะแก้ไขปัญหาตลอดทั้งวัน คุณสามารถหารือเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพกับอันอี้โหก่อนที่จะรายงานให้ฉันทราบ ฉันเหนื่อยแล้วทั้งสองคนกลับไปก่อน กระหม่อมทูลลา ทั้งสองโค้งคำนับพร้อมกันและออกจากศาลาตรงนวล